มาดูล่าสุด มีการแปลงสินทรัพย์ ให้เป็นเงินสดเมื่อกี้แปลงเงินสดมาเป็นสินทรัพย์
ค่ะ
นึกภาพออกนะ
ค่ะ
แล้วรอให้สินทรัพย์นั้นเติบโต แล้วก็จะค่อยแปลงเป็นเงินสด
ค่ะ
รอบนี้มาดูการแปลงสินทรัพย์ที่อยู่ในมือให้เป็นเงินสดนั่นคือการที่เจ้าสัวไปลงทุนเวิ้งนาครเกษม อีก 8,200 กว่าล้านเพื่อยกระดับให้เป็นคอมเพล็กซ์ของเวิ้งนาครเกษม จะทำไงที่เวิ้งนาครเกษมสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากปรากฏการณ์แบบนี้คือ วิธีการปรับธุรกิจของเจ้าสัวมาดูล่าสุด มีการแปลงสินทรัพย์ ให้เป็นเงินสดเมื่อกี้แปลงเงินสดมาเป็นสินทรัพย์
ค่ะ
นึกภาพออกนะ
ค่ะ
แล้วรอให้สินทรัพย์นั้นเติบโต แล้วก็จะค่อยแปลงเป็นเงินสด
ค่ะ
รอบนี้มาดูการแปลงเงินสดที่อยู่ในมือ โทษทีแปลงสินทรัพย์ที่อยู่ในมือ ให้เป็นเงินสด นั่นคือการที่เจ้าสัว นะครับ ขายหุ้น ที่ถืออยู่ในมือร่วมกับคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี ให้กับบริษัท Access World เดิมทีผู้ถือหุ้นเวิ้งนาครเกษมที่ซื้อมาจากราชกุล บริพัตร 18 กว่าไร่ ถือในนาม TCC เวิ้งนาครเกษม
ใช่
ถูกไหมผู้ถือหุ้นใหญ่คือ
ค่ะเดี๋
คุณหญิงวรรณาและคุณเจริญ
ยวทีมงานเปลี่ยนเลยนะคะจะได้เห็นภาพ
พอล่าสุดเอา AWC ไปซื้อเวิ้งนาครเกษม
ค่ะ
ซื้อเงิน เอาเงินสดมา ถ่ายในมือได้เงินมา 8,200 กว่าล้าน และ AWC จะต้องไปลงทุนเวิ้งนาครเกษม อีก 8,200 กว่าล้านเพื่อยกระดับให้เป็นคอมเพล็กซ์ของเวิ้งนาครเกษม จะทำไงที่เวิ้งนาครเกษม
เนี่ยมีการซื้อโครงการในการที่จะพัฒนาตรงนี้อย่างที่พี่โอบอกว่ามาซื้อมาจาก TCC World
เวิ้งนาครเกษม
TCC Work นครเกษมมูลค่า 8,000 กว่าล้าน
เห็นไหม และจะแปลงสภาพเวิ้งนาครเกษมที่เป็นดั้งเดิมที่เราเห็นให้เป็นอาคารโคโรเนียนแบบนี้
ต้องให้ล้อกับสภาพแวดล้อม
ใช่
ที่นั่นด้วยนะคะ
และจะเป็นโซโหแบบนี้
ใช่ห้องชุดเป็นอาคารพาณิชย์ห้องชุดโซโหแบบนี้ ทั้งค้าขายและที่อยู่อาศัยด้วย
สิ่งที่แปลงมาเป็นแบบนี้แปลงจากสินทรัพย์ที่ถืออยู่ในนาม TCC เวิ้งนาครเกษมมาเป็นเงินสด 8,200 กว่าล้าน
ค่ะ
นะไปดูเวิ้งนาครเกษมสิ มันมีสภาพเป็นแบบไหน มาดูเวิ้งนาครเกษมที่เขาจะทำ มันจะเป็นแบบนี้นี่คือปัจจุบันที่เป็นเวิ้งนาครเกษม
ข้างหลังเนี่ยติดคลองโอ่งอ่างนะพี่โอจำได้
เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเวิ้งนาครเกษมเห็นไหมข้างหลังเป็นคลองโอ่งอ่าง
ค่ะ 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 ใช่
นะฮะให้มาเป็นอาคารโคโลเนียลแบบนี้
สวยงามเลยแหละ สวยงามเลยแหละ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากปรากฏการณ์แบบนี้คือ วิธีการปรับธุรกิจของเจ้าสัว เมื่อกี้แปลงเงินสด ไปเป็นสินทรัพย์
ค่ะ
เมื่อกี้แปลงสินทรัพย์มาเป็นเงินสด
เป็นเงินสดใช่
และเอาเงินสดไปทำอะไรครับปรากฏการณ์อย่างหนึ่งในขณะนี้ มีรายงานข่าวออกมาชัดเจนที่สุด ว่ากลุ่มเจ้าสัวเจริญเอาเงินกองทุนที่เป็นเงินสดเมื่อจากการแปลงสินทรัพย์เป็นเงินสดเนี่ยร่วมหมื่นกว่าล้านคุณวิลาสินี
ค่ะ
เอาเงินสดนี้ไปทำอะไรครับ ซื้อโรงแรม
ไปดูหน่อยไหมคะว่าล่าสุดซื้ออะไรไป
มาดูเขาซื้ออะไรไปครับ
อ่ะ ค่ะล่าสุด
เขาซื้ออันนี้ครับ
นี่ค่ะซิกมา
ซื้อโรงแรมที่จอมเทียนพัทยาชื่อโรงแรม
รีสอร์ทพัทยา
ซื้อไปเท่าไหร่
500 กว่าล้าน
500 กว่าล้าน500 กว่าล้านบาทได้โรงแรมพร้อมที่ดินมาพัฒนาในยามที่ธุรกิจโรงแรมในประเทศไทย กำลังขาดออกซิเจนอยู่ในห้อง ICU ปรากฏการณ์การซื้อ โรงแรมซิกมา
ค่ะ
เป็นเพียงแค่หนึ่ง ว่ากันว่าลึกแต่ไม่ลับบอกเราบอกว่า มีคนเข้าคิว เอาโรงแรมที่พัทยา ระยอง
ค่ะ
ชลบุรี
ค่ะ
มาเสนอให้เจ้าสัว พิจารณาซื้อร่วม100 แห่งครับ
โอ้โห พอจะมองภาพออกเลยว่าสุดท้ายเนี่ยการแปลงสินทรัพย์เป็นเงินสดแล้วเอาเงินสดเหล่านั้นไปช็อปของถูกนี่คือแนวคิดของเจ้าสัวค่ะ
ดูหมากดูเกมวิธีการคิดของเจ้าสัว แปลงสินทรัพย์ที่ถืออยู่ให้เป็นเงินสดให้ได้ และเอาเงินสดไปซื้อสินทรัพย์ที่ราคาตอนนี้ต้องบอกว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาเป็นทรัพย์สินเพื่อให้เงินมันงอกเงยในอนาคต ปรากฏการณ์แบบนี้มิได้เกิดแต่เจ้าสัวเจริญ Episode 3 เราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมเห็นในวันพรุ่งนี้ว่ามีใครบ้างที่กำลังตั้งกองทุน เดินหน้าเข้าไปสู่โหมดของการซื้อทรัพย์สินที่ด้อยค่าลงมาเพราะกระแสเงินสดของเจ้าของเดิมไม่มีอยู่ในมือพรุ่งนี้รอติดตามชมครับ